สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องของน้องมิตรป้าลุง <coughs> พ่อต้าสิเฮ็ดกินก้อยปลา ก้อยปลาจีน ปลาจีนบ้านเฮา ปลาจีนบุรี
ก้อยไข่พร้อม
โดย อันนี้ก้อยไข่มดแดง อันนี้ไข่มดแดง ไข่สดๆเลยนะ แม่มันยังไต่อยู่เลย
หัวผักมาดู
อาหารแลงเฮาชั้นเลิศอีหลี กว่าสิได้กินปลาซุมนี้ก็บ่แม่นของง่าย เพราะว่าอากาศหนาวหนาว พ่อต้าใส่พริกลงไปเลย ใส่หัวหอมแดง บ่าวต้าลงไปตึกแหจนสิสะบั้นป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุงอีกครั้งเนาะ ไปตึกแหหว่างเว็นนี่ ป้าโธ่ โคตรหนาวเลย อากาศเย็นเย็น มาแล้วก็นุ่งเครื่องก็ใส่เสื้อโตใหญ่ๆไปเลย พ่อต้าเริ่มปรุงแล้วป้าลุง <coughs> ไข่มดแดงแม่ต้าไปหา บ่าวต้าไปหาปลา บ่าวต้าไปหาปลา เฮ็ดเวียกซอยพ่อแล้วก็ไปหาปลา <coughs> ย่านบ่มีแนวกินแลง หนาวหนาว น้ำพัดน้ำในห้อง น้ำใบไม้ เย็นจั่งแม่นไปสังได้ ขึ้นมาน่ะ จิ้มโทรศัพท์ มือจิ้มก็จะสิบ่ได้ จนสิจิ้มบ่ได้ เพราะมันเย็นแฮง ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลีต้มก็มี ตัวนี้หมากแหว่งๆ ว่างๆ อันนี้ นี่ ตัวนั้นหมากงาม ตัวนั้น แม่ไปซื้อมาต้มสู่ลูกกินแลงอันนี้ พ่อต้าลงหอมแดงแล้วป้าลุงเอ้ย โอ้ย หอมแดงก็สำพอก้อยมันจั่งหลาย ใส่หอมแดงหลายนี่ติซะ ใส่หลายๆ มันจั่งได้หลายล่ะ นั่น ลงข้าวคั่วลงไปแล้ว นี่ หลังจากใส่หัวหอมแดงก็ใส่ข้าวคั่วลงไปต่อ ที่ขาดบ่ได้เนาะ ใส่แบบหอมๆไปเลย ใส่หลายหอมหลาย ลงปลาร้าลงไปแล้ว ปลาร้าเอื้อยฮักอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ ปลาร้าแซ่บ
จักสิแซ่บสินัวส่ำใดล่ะ
แม่น
ลองเบิ่งก่อน
ที่ขาดบ่ได้ป้าลุงเอ้ย ผงชูรส โอ้ย โหยลงไป โหยหลายแซ่บหลาย แต่โหยหลายผมหล่น <laughs> แซ่บเกินจนผมหล่น
ยังบ่ยาก แนวไล่หัว
แม่น พ่อต้าขะล่นขะล่นแล้ว ก้อยไข่มดแดง เป็นตาแซ่บอีหลี
พอ พอ พอ
โธ่ ก้อยปลา ก้อยปลา เห็นแล้ว โอ้ โคตรน้ำลายแตกเลยป้าลุงเอ้ย อาหารแลงเฮา อาหารชั้นเลิศ ช่วงนี้อากาศหนาว กว่าสิได้กินบ่แม่นของง่าย
อาหารชั้นสูง
บ่าวต้าไปลุยก็จนคางสะบั้นขึ้นมา อันนี้อาหารชั้นสูง ก้อยไข่มดแดง อันนี้อาหารชั้น <laughs> จักสิว่าอาหารลอยน้ำอันนี้ ก้อยปลา สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย อาหารเฮา มีทั้งแตงโม ข้าวโพด แล้วก็ก้อยปลา ก้อยไข่มดแดง อันนี้เมนูแรกก้อยปลา แต่ก้อยแบบสุก นี่นะ ก้อยไข่มดแดงแบบดิบจ้ะนะ มากินนำกันเด้อป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินนำลูกเด้อเนาะ เป็นตาแซ่บอีหลีอาหารมื้อนี้ โอ้ ทั้งแตงโมหวาน ทั้งข้าวโพดหวาน ข้าวโพดสายน้ำผึ้ง เป็นตาแซ่บหลาย นี่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย อาหารเฮา มากินข้าวแลงนำกันเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และ FC ทุกท่าน คุณป้าคุณลุง คุณพี่เบิดสุผู้สุคนเนาะ ได้ มื้อนี้หนาวแฮง อาหารเฮาก็เพียบ อาหารเฮามีก้อยไข่มดแดง แล้วก็ก้อยปลา สบายดีป้าลุงอีกครั้ง มากินข้าวแลงนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แล้วก็ FC ทุกคนเนาะ
นี่
ว้าว ใส่เสื้อใหญ่ โอ้ย กินหยังหลายก็เขาบ่ฮู้จักดอกว่าเฮาท้องใหญ่ ซิมก่อนคือข้าวโพด
สาลี
อันนั้นข้าวโพด อันนั้นสาลี อันเดียวกันนั่นแหละ
ข้าวโพดสาลี
ของแซ่บเลย
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาเด้อ บัวพันธุ์ มาเด้อ คุณตา มาเด้อคุณตา
ยุบก้อยไข่มดแดง
มะเขือพอดีเนียนเนาะ
บ่ได้กินแต่เหิงน่ะมะเขือ
อ่อน
อ่อนบ่
แซ่บบ่
มันกินหลายมื้อหลายวันล่ะ
ก้อยปลาด้นเติบนะ เฮาบ่ได้กิน
แซ่บเนาะ
มา มันอ่อนแต่บ่มะเขือ
หวาน
มันคือว่าแล้ว ดาบบ่กินแล้วนะ ลองขีดทางให้เลย
ก้อยปลาฮ้อน ก้อยสุก
ทำไมต้องลวก
กินกับมะเขือแม่บ่าว อาหารมื้อนี้จังสิแซ่บ แซ่บหลาย เพียบเลยน้องขีดเมาแตงโมหวาน สุดยอดเลยหนาวๆเลยเนาะ
ใครแต่โศกแสบนอน
อ่า
ตกแบบนอนจะเว้นต้องไปสนุก
มันหนาวเนี่ย
ก็คือจักมุ่ง
มันหนาวคนที่ว่าหู
มาต้า คิดอยากก้อยป้าก็เลย ลุยเพิ่นก็หน้าหนาวก็ลุย ในน้ำนะโอ้ยโคตรเย็น น้องมาต้าขึ้นโคกมาต้าแง่คันมแดง
นี่บ่ขาดจับเลยสิ
แต่ไข่มดแดงก็อืดอืด อืดหัง
จาก
หังนี้แต่หังเขาแหน่ หังใดก็ไม่แต่หังเขาแหน่
ก้อยไข่มดแดง
ไม่รู้อ่อนว่ะเอามันแหน่ตอนใดเอามาคือบ่พอเอา
นี่ก็ผักคือกันพี่น้อง กินกับก้อยไข่มดแดง
มันนะ
พอต้ากินหมกโม่กับ ก้อยไข่มดแดงมา แก้มเป็นผักแทน
กินน้ำปลาดาเด้อเอฟซีเด้อ
จำปาบ่
คุยอีกแล้วมื้อนี้คุยอีกแล้ว
คุยก้อยไข่มดแดง
มาแต่เห็นเวียกเมื่อยๆ กินข้าวแลงก่อนนอนเหมือนเนื้อน้องคิด หรือว่าสินอนก่อนกินข้าวแลง
จ้ะ
หืม
เขาเล่นคนนอนก่อน
น้องคิดนอนก่อนกินข้าวแลง
มีทางของหวานของคาวโอ้ย
สวัสดีงาม
มะเขือแม่บาลุงนี่อ่อนค่ะกะลี
แบบแล้ว
มันนี่เพิ่นไปแจกแล้วไปหอดใจมันนี่
ไปพาไป
เจ๊ดำ เจ๊ดำพาไป
มันยิงผ่านหูมันยังก็ อยากไป
ยำมะเขือแตกโปกโปก
แล้วหมาขาวมันเป็นจังไง
หวานเลยมะขาว
คือมึงก่อน
ยำลงไปแถวย้อนแต่งออกมา
มีเครื่องแล้วเหรอ
นี่ โอ้ยมันหมดสั่งนักไล่ หวานหมาขาวก่อน
หวาน
เอาไปเอาดูว่า
ว่าต้องวางมือ
ไว้ตรงวางหมากข้าวโพด
โอ้ย นั่นแหละเขาจังบอกเอาน้ำตาล
อื่นต้มเนี่ย น้องเหม็นก็หมักอ่ะ
เนี่ยใช้เบิร์ดเท่านี้
ยัง
เนี่ยคงวะ
แพงกว่าเห็ดแนวสิ
ไปเอาน้องคิดนะในของ
วางไว้เนี่ย
ยังหลายอยู่สาว
เห็ดแนวซะ
อะไรอ่ะ
ช่วงแต่ก้อยป้าผม มีแต่แนวแซ่บป้าลุงเอ้ย ก็เลยบ่ฮู้สิกินตัวใด
นี่ก็ไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดง อาหารชั้นสูง
หน่อยพี่น้อง
เนี่ยพระเจ้ามา มะเขือขาว
เบิ่งกินกับพ่อห้องพ่อหาย
อาหารเราวันนี้โคตรแซ่บเลยเนาะ มาวันนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากแล้วป้าลุง ขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องน้องมิตรเด้อเนาะ
แม่นค่ะพี่น้อง
ขอขอบมกขอบใจหลายๆนะ สบายดี
อย่าลืมเข้ามาดูรับชมแล้วก็กดติดตามให้ช่องแม่จ้า แล้วก็ช่องน้องมิตร ช่องบ่าวต้านำเด้อพี่น้อง ช่วยเชียร์ช่วยดันเด้อพี่น้องเด้อ
โดย ขอบมกขอบใจหลายๆ